หนึ่งใน ละตออิฟ อัลกุรอานียะห์ เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนเกี่ยวกับ ตัฟซีรนะครับ มันจะมีวิชาว่าด้วยของอิชาเราะห์ ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่พวกซูฟีจะ ชอบชอบเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะยกเป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นกรณีศึกษาไป ซึ่งละตออิฟกุรอานียะห์คือ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าสนีสนีกุรอานคือ ความละเอียดอ่อนในการ อัดความละเอียดอ่อนของการ บอกถึงนัยยะสำคัญของความหมายของอัลกุรอาน คือบางครั้งเนี่ยอัลกุรอานเวลา เวลาจะเฉลยอะไรให้แก่เราเนี่ย ไม่ได้มาในรูปแบบของ directly directly เป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลว่าไม่ได้มาแบบ direct โดยตรง ไม่เหมือนกับวะกีมุสลาอันนี้คือบอกตรงๆคือละหมาด บางครั้งไม่ได้ออกมาไม่ได้บอกให้เราทำในรูปแบบแบบนั้นหรือไม่ได้เฉลยในรูปแบบตรงไปตรงมาแต่บางนะแต่บางครั้งก็มาในรูปแบบของ head head แปลว่า ออกมาในรูปแบบของ question mark แล้วก็ ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ต้องเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงที่มันอยู่ลึกๆที่มันซ่อนอยู่ในอายะห์ ซึ่งคนที่เรียนตัฟซีรอัลกุรอานเนี่ยจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะมาแชร์เกี่ยวกับ อัลลอฮ์ เสมือนเสมือนฮะเสมือนอัลลอฮ์ได้แชร์ค่ำคืนไลลาตุลกอดรในซูเราะห์อัลกอดรเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีบรรดาอุลามะพูดอยู่เยอะมากเลยนะครับและก็มีอิบนุอับบาสก็เห็นทัศนะนี้ด้วยนะครับ ทุกคน ลองเอากุรอานหยิบกุรอานของคุณขึ้นมาเลยนะฮะแล้วเราเปิดในซูเราะห์อัลกอดรไปพร้อมๆกันอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดรเราลองมาดูนะครับอัลกอดร ซูเราะห์อัลกอดรเนี่ยคำว่าไลลาตุลกอดรเนี่ย อัลลอฮ์ได้พูดถึงสามครั้งครั้งแรกคืออินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดรนี่คือครั้งแรก วะมาอัดรอกะมะไลลาตุลกอดรครั้งที่สอง ไลลาตุลกอดรค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์คือครั้งที่สาม อัลลอฮ์พูดไลลาตุลกอดรในซูเราะห์นี้ถึงสามครั้ง และฮูรูฟ อักษรเนี่ย คำว่าไลลาตุลกอดรตัวลามตัวยะตัวลามตัวตะ นะครับ แล้วก็ อลิฟลามกอฟ นะครับแล้วก็ดาลแล้วก็เราะเนี่ย มีทั้งหมดมีทั้งหมดเก้าฮูรูฟ เอาเก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ด ว้าว น่าสนใจมากเลยนะครับข้อมูลนี้ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเรียน เกี่ยวกับตักเตชเอฟ คือลำดับเอ่อคือถ้าเกิดว่าคุณเรียนอิลมุลอารูดในเรื่องเอ่อวิธีการทำทำบทประพันธ์บทกลอนในภาษาอาหรับเนี่ยมันจะมีการแบ่งประโยคประโยคต่อประโยคคำต่อคำนะครับ ซึ่งตั้งแต่อินนาอังซันนะฮูฟีไลลัตินกอดจนกระทั่งซาลามุนฮิยะฮัตตามัตละอิลฟัจร ตามตักแต่ชีเอรหลักไวยากรณ์อาหรับเนี่ยทั้งหมดมันมีสามสิบตักเตร ว้าว มันมีทั้งหมดสามสิบ และลำดับที่ยี่สิบเจ็ดคือคำว่าฮิยา ฮิยาฮัตตามัตละอิลฟัจรฮิยา หนึ่งคำ ฮัตตาหนึ่งคำมัตละอิลฟัจรหนึ่งคำแต่คำว่าฮิยา ซึ่งความหมายในภาษาไทยคือคำว่าคือฮิยา ialah iaitunya เห็นไหมฮิยาคืออะไรก็จะมาค่ำคืนไลลาตุลกอดรนั้นคือ คำว่าฮิยาเนี่ยอยู่ในลำดับที่ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมครับเอาสามคูณเก้า เท่ากับยี่สิบเจ็ด และลำดับคำในซูเราะห์อัลกอดรเนี่ย คำว่าฮิยาอยู่ในลำดับที่ยี่สิบเจ็ด ทุกคนสงสัยเหมือนผมไหมครับว่ามันเหมือนกับอัลลอฮ์จะเฉลยให้เราเห็น ว่า ค่ำคืนไลลาตุลกอดรเนี่ย ตรงกับค่ำคืนที่ยี่สิบเจ็ด และถ้าเราย้อนไปดูใน majority ของบรรดาซอฮาบะห์นะฮะหลายๆท่านเนี่ยได้เห็นด้วยว่าค่ำคืนไลลาตุลกอดรเนี่ย ตรงกับคืนที่ยี่สิบเจ็ดเช่นอุบัยบินกะอุบัยบินกะเนี่ยเป็นหนึ่งในอิหม่ามตาเวียห์ ของอุมัรอิบนุคอตตอบอุมัรเนี่ยได้แต่งตั้ง อุบัยบินกะกับ ทามีมอัดดารีให้เป็นผู้นำละหมาดตาเวียห์นี่คือความรู้เลยนะฮะที่พวกเราต้องรู้และ อุบัยบินกะเนี่ยเป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ที่จำอัลกุรอานและก็เป็นซอฮาบะห์ที่คลุกคลีและอยู่กับอัลกุรอานและก็เชี่ยวชาญในเรื่องของอัลกุรอาน อุบัยบินกะถึงขั้นได้สาบานในหะดีษซอฮีฮ์มุสลิมว่าฉันได้สาบานต่ออัลเลาะห์ว่าค่ำคืนไลลาตุลกอดรคือค่ำคืนที่ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมฮะ ดังนั้น อาจจะเป็นไปได้สูงมากเลยว่าค่ำคืนของไลลาตุลกอดรตรงกับค่ำคืนที่ยี่สิบเจ็ดถ้าเราเอาความรู้เอาข้อมูลต่างๆมารวบรวมเนี่ยมาเป็นเคล็ดลับของความรู้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งได้บอกว่าอินตามิซูฟีอินตามิซูฟี อินตามิซูฮะฟีอัชริลอาวาคิรให้เราเนี่ยหาค่ำคืนไลลาตุลกอดรในสิบคืนสุดท้ายดังนั้นแปลว่า คืนที่ยี่สิบเจ็ดก็ดีหรือคืนที่ยี่สิบห้าหรือคืนที่เลขคี่เนี่ย ไม่รู้ว่าคืนไหน แต่เป็นไปได้สูงมากเลยว่าอาจจะเป็น คืนที่ยี่สิบเจ็ดดังนั้นในคลิปนี้เนี่ย ผมเพียงแค่เสนอนำเสนอทัศนะบางทัศนะและก็อายะห์อัลกุรอาน แล้วก็ ทัศนะของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยมาสนับสนุนที่มันใกล้เคียงว่า คืนลัยละตุลกอดรอาจเป็นไปได้ว่าเป็นค่ำคืนที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเอง ทุกท่านล่ะคิดว่าคืน ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็นคืนไหนลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ